แฟนคลับบางคนบอกว่าให้เปลี่ยนชื่อเป็นน้องพุ่มจังหมานแล้วนะ <laughs> เอามามามานั่งท้องฟังพี่ก็ได้เนี่ยเธอวานเงียลงไปเอา
พอทำแล้วเจ้
วานแต่นานแล้วแต่มาพุ่นนะเอา มาค่ะน้องพุ่มสิมารุ่นแล้ว พร้อมกับสาวๆพร้อมกับสาวๆมารุ่นมารุ่น
ปลา ปลา ดึง นี่ อุ๊ยใส่แล้วพี่เอ็น
โอ๊ยข้างหลังข้างหลังอยู่ข้างหลัง
หนึ่งตัวนะคะหนึ่งตัว
เฮ้ ยน่า ทั้งนี้กินเงียเบิดเลยว่ะดินเบิ่งคักๆกันนะพุ่ม มีแต่ปลากระเดิดด้วยนะพุ่ม
นั่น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  อ๋อก็ตอดเป็นตะถือขึ้นมา
ยังว่า ตอดเป็นตะถือแต่ว่ากับบ่ถือ
ดึงอะไร
แต่ปลากระเดิด
ดึงแล้ว ตอดดีค่ะ เอาไปติด
มันเป็นปลากระเดิดพุ่ม นั่นปลากระเดิดขึ้นมาแล้วนั่น
น่ะ
ปลาเต้น นี่เป็นบรรยากาศที่ว่าได้ผู้ละโตแค่นั้น มันฟ้ามันบ่เปิดป่ะ มันบ่แดดจ้าปลาบ่ติดเหงื่อเลย อืมได้ปลาขาว
ถ่ายรูปสิคะ
ปลา หมานปลาซิวค่ะหมานปลาซิวค่ะมันติดได้จากไหนน้องภูมิ
<laughs> เกาะปากค่ะ
โอ้ย
เกาะปากเลยนะคะ
ได้ปลาซิวจ้า
เสียดาย
ปลาเข็งหลุดเป็นบ่มาน่ะ
เป็นคือจังปลาขาวคือปลา
ปลาเข็งปลาเข็งเห็นอยู่จ้าปลาเข็ง
เฮ้
ปลาหมอค่ะ
หลุดค่ะหล
มาคุณหมุอ
ด เราต้องหลุดด้วยนะกว่าจะได้
ปลาซิวหายตองแตงอยู่จ้ะ พุ่นน่ะก็มีแต่ปลาซิวเบิ่งดูพุ่นน่ะ อ่ะน้องผมจะดึงแล้ว ตั้งท่า
แต่ยามที่เอาแท้ๆมันก็บ่ติดดอก อ้าว เข็งปะเข็ง
หมานแท้
ขันประจำตำแหน่ง
ตัวที่สองนะพุ่มพุ่มตัวที่สองนะคะตัวที่สอง
ทองใครทองใคร
เว้ย ต้องลงถอยลงเลิกอีหลี
กว่าจะได้นาง
เออ
รอตั้งนาน จริง
อืมบ่สิได้อ่ะ
นี่ว่ะ
เออ
มันคือเกาะแน่นแท้
วางแผนกันได้เลย
จักปลาซิวจักปลาเข็งจักปลาหยัง แลดูลายตา
หลายปลาโอ้ยดึงมาทันเต้ เปิดกล้องอยู่เมื่อกี้น่ะ
ตรงซอยแลน
อืม ถ้าแลนกับบ่ติดแต่พุ่มก็สิบ่ติดอ่ะ
เป็นหยังวะเนาะ
อ่าเห็นบ่
เป็นหยังเว้ย
เป็นยังเว้ย
ตอดดีแท้วะ
อุ้ยหลุดอีแล้วพุ่มหลุด ตึกเลย เย้ ปลาค่ะผลงานที่มื้อนี้ได้กับน้องพุ่มสองคนพร้อมปลาซิวน้อยตัวหนึ่ง
ไม่กินเลยค่ะวันนี้
ก็ได้อยู่น้องพุ่ม จ้า
ตอน
ก็ได้อยู่ค่ะ มื้อนี้น้องพุ่ม ก็มาหันอยู่ค่ะ พากันเข้าไปกินข้าวบ้านก่อน น้องพุ่มกลับแล้ว ซิดเบ็ดไม้ไผ่เนาะค่ะแง่ไข่มดแดง ผลงานก็ถือว่าได้อยู่ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามคลิปสาวอีสานบ้านทุ่งเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า